ตอนนี้ความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะ
ครับผมก็ความพร้อมของคอนเสิร์ต Love 10 ปีไม่มีหยุดนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่า ในห้องซ้อมของเราก็เต็มที่กันทุกคนนะ ก็เหลือแต่ว่าเราไปดูเรื่องการเชื่อมต่อระหว่างเพลง
ค่ะ
blocking บนเวทีไป test กับเวทีซิว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดความพร้อมในห้องซ้อมณเวลานี้เมื่อกี้เห็นไปแล้วว่าเต็มที่ครับ
แขกรับเชิญตอนนี้มีใครบ้างคะ
แขกรับเชิญตอนนี้นะที่เห็นคร่าวๆนะนี่เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คนที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีรวมไปถึงไอดอลของผมนะของ ETC นะฮะยังมีรุ่นน้องสุดที่รักด้วยมี น้องฮั่นแล้วก็น้องอาน้องอาหรือพี่อาร์นั่นเองนะครับผม <laughs> แล้วก็มีแขกรับเชิญสาวๆอีกนิดหน่อยครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในคอนเสิร์ตได้ฮะ
ค่ะมันมีหลาย part มากแสดงว่า
ครับมีหลาย part มากก็ 10 ปีอะเนาะใครคิดถึงเราใน part ไหนเราก็จับความคิดถึงนั้นนะครับออกมาเล่าออกมาพูดให้ฟังในรูปแบบของร้องเพลงบ้างนะฮะในรูปแบบของการโชว์ต่างๆ บ้างในคอนเสิร์ต Love 10 ปีครับ
เพลงที่โชว์ไปเมื่อกี้เพลงนี้ครับ
เพลงที่จบเพลงนี้ชื่อเพลงหัวใจของ Big Ass นะเป็นเพลงความหมายดีๆนะ
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าเฮ้ยเราให้กำลังใจกันอะในความเหนื่อยความท้อแท้เฮ้ยอย่างน้อยเราไม่เหลือแต่ว่าเหลือเพียงหัวใจดวงนี้ก็เพียงพอแล้วอ่ะ
ประสานร่วมกันทุกคนเลยฮะ
แน่นอนมาเจอ4โพดำก็ต้องมีการประสานอย่างยิ่งใหญ่นะฮะ <laughs> แล้วก็มีน้องๆเดอะสตาร์12 4 คนมาร่วมด้วยครับ
แก๊งสี่โพดำขึ้นกับพี่ก่อนรอบนี้จะพิเศษกว่ารอบอื่นๆยังไงครับ
โอ้โห ความพิเศษเนี่ย
ก็ต้องมีแน่
ครับเราก็ก่อนอื่นก็บอกว่าภูมิใจตัวพี่ชายนะครับ
ครับ
ที่ มี 10 ปีแล้วก็มีวันนี้ได้แล้วก็เราก็เป็นพี่ชายที่เป็นไอดอลของเราก็ติดตามเขาประกวดเดอะสตาร์ปี3 ตั้งแต่เรายังไม่ได้เชียร์เขาจนเราแบบมาเชียร์เขาทีหลังอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราก็ได้
ครับ ครับ
<laughs> ไม่คือตอนนี้เขาประกวดเนี่ยเราแบบเราเชียร์พี่อาร์
เออใช่
แต่พอหลังจากประกวดเสร็จปุ๊บเนี่ย รักพี่บีมากเพราะว่าเห็นการพัฒนาการต่างๆเรื่องของการเต้นการร้องเพลงก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ มีพัฒนาการแล้วก็มีความตั้งใจในการทำงานสูงมาก
ขอบคุณครับ
แต่สี่โพดำป่วยยกแก๊งมา
ไม่มีครับใครป่วยฮะ
โอ้ยไม่เห็นเลย ไม่ป่วยเลย ไม่ก็ตอนนี้ก็คือเราดีขึ้นแล้วค่ะก็ตอนนี้ดีขึ้นมากๆ
ครับ
แล้วก็พร้อมเต็มที่ที่จะ ขึ้นคอนเสิร์ตพี่บี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า สำหรับพวกเราเองเนี่ยพี่บี้เป็นพี่ชายที่พวกเรารักแล้วก็เคารพเสมอ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เป็นพี่ที่แก้มเองแก้มเป็นแฟนคลับพี่บี้เมื่อก่อน
ครับเอาเมื่อก่อนอีกแล้วทีนี้
ตอนนี้ก็เป็นพี่ที่รักไง ก็ยังชื่นชมแล้วก็ต้องยอมรับว่าพี่บี้เต็มที่กับทุก ๆ งานมากๆ แล้วก็มีความ แข็งแรงมีความอดทนมากๆเป็นกำลังใจให้นะคะ
น้องเดอะสตาร์12
อ่า
ได้ทำงานกับพี่บี้เป็นไงฮะ
ดีใจมากครับผมรู้สึกว่าพี่บี้นี่เป็นคนที่แบบกันเองกันเองมากฮะเวลาซ้อมแล้วเราไม่รู้สึกเครียดครับ เวลาจะเพิ่มเติมอยากจะเสนออะไรหรือว่าอะไรอะสามารถพูดกับพี่บี้ได้ทุกอย่างทำให้การซ้อมมันบรรยากาศมันเลยแบบสนุกสนุกอะครับ ไม่ได้มีอะไรเครียดเลย
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมฮะมีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เลยหลังจากออกจากบ้านมา
โอ้โหตื่นเต้นแน่นอนครับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตแรกของพวกเรานะฮะก็เต็มที่ครับทั้งแต่พี่บี้เขาจะแบบปล่อยให้พวกเราเลยว่าอยากจะโชว์อะไรอยากอะไรมาเสนอพี่ได้เลยแบบมี character ของใครของมันนะฮะเอามาโชว์มาเสนอได้ครับ
นี่แหละครับไงฮะทำงานกับน้อง
ก็ทำงานกับน้องๆก็รู้สึกว่าสดใหม่นะฮะพลังงานค่อนข้างจะสูงมาก
ไม่พี่หันมาทางพวกเรา
<laughs> อยากขอส่วนร่วมก็ไฟน้องๆเขาแรงนะด้วยความสดด้วยความใหม่เลยซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะบางครั้งเราทำงานนานๆไปเงี้ยบางครั้งมีอารมณ์แบบโอ้ยไฟเบาไฟเบาไฟมอดบ้างนะมาเจอแบบนี้แหละก็ถือว่า refresh ตัวเราไปด้วยนะฮะแล้วก็น้องเก่งอยู่แล้วนะโอเคประสบการณ์เราจะมีเยอะกว่าเป็นรุ่นพี่แต่เรื่องเทคนิควิธีการต่างๆเนี่ยน้องๆเข้ามาเต็มอยู่แล้วครับ
มีโอกาสได้ battle กันไหมฮะ
อะไรนะ
มีโอกาสได้ battle กัน
อ้าวโธ่ต้องติดตามดิ วันนี้เราแย้มให้ดูนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะวันนี้เป็นแบบ ถือว่าเป็นน้ำจิ้มก็แล้วกันเบาๆนะแต่ว่าบนคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย ครับ
เป็นคอนเสิร์ต10 ปีของพี่บี้จะได้เห็นผลงานทั้งหมดเลยป่ะ
ถามว่าผลงานทั้งหมดไหมเราจะเลือกมาจากผลงานที่เด่นๆนะแล้วก็จากผลงานที่หลายๆคนคิดถึงแล้วก็เราจะไปเก็บเราแอบไปทำวิจัยมานะช่วงเวลา5 ปีที่หายไปจากคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยคนก็จะมาคอมเมนต์นะในตาม Facebook ของบริษัทบ้างนะผมเปิด Instagram ก็ Instagram ผมบ้างว่าอยากได้อะไรอยากเห็นอะไรแบบไหนเราก็แอบเก็บมาเรื่อยๆนะครับจนมีคอนเสิร์ตเพราะว่าแฟนคลับไปคอมเมนต์ใน Instagram เจ้านายนะครับเจ้านายก็เลย <laughs> โอ้ยจัดคอนเสิร์ตขึ้นมาดีกว่าแล้วก็จะเก็บคอมเมนต์นั่นแหละที่หลายๆคนคิดถึงนะฮะเอามาไว้ในคอนเสิร์ตนี้ครับ อะไรฮะ ความพิเศษมีแน่นอนอันนี้ไม่ได้ spoil ตัวเองนะแต่ว่าเราจะบอกว่าความพิเศษมีแน่นอนในคอนเสิร์ตนี้นะครับเต็มที่แล้วเราก็หวังว่าคนดูหลายๆคนที่มาดูเราคิดถึงเราเนี่ยจะเซอร์ไพรส์กับโชว์พวกเราครับ
ฝากเชิญชวนหน่อยครับแฟนคลับที่อยากรู้
อ้าวฝากน้องๆเชิญชวนหน่อย
ค่ะ ก็เป็นคอนเสิร์ตของพี่บี้ที่เรียกว่าเต็มที่มากๆทุกๆคนเลยนะคะไม่ใช่โดยเฉพาะพี่บี้เองก็ทำอย่างเต็มที่มากแล้วพวกเราก็ตื่นเต้นกันมากๆอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะวันที่เท่าไหร่คะพี่บี้คะ
ครับ 11 12 มิถุนายนนี้นะครับที่ Royal Paragon Hall นะซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major นะครับน้องๆ4โพดำฝากอะไรสักนิดนึงครับ
แล้วก็พี่โดมบ้าง
ว้ายว้ายบ้าบอคอไก่ย่างนะ
ครับผมก็อยากให้มาดูครับทุกคนตั้งใจนะครับโดยเฉพาะพี่บี้นะครับตั้งใจมากๆนะครับแล้วก็มาดูกันว่าตลอด 10 ปีที่ผ่านมามันมีความประทับใจเยอะมากมายนะครับมาร่วมกันเฉลิมฉลองแล้วก็ให้กำลังใจพี่ชายคนนี้ครับผม